ให้แม่ผมเดินทางไปสงบแล้ว สงบยังไงที่ยิ่งเห็นชัดบีบคอนี่มันไม่สงบแล้วล่ะ
ครับงั้นในมุมมองของท่านเนี่ยจริงๆแล้วโอเคมันไม่ใช่ทางตันแล้วก็ไม่ควรจะสร้างทางตันขึ้นมา
มันคือมันสร้างมาทางตันอย่างนี้มันก็ตันนะ
ถ้าตันแบบนี้แบบที่เขาสร้างมาเนี่ย
มันตันสำหรับใครในเวลานี้ตันสำหรับประชาธิปไตยหรือตันสำหรับคนซึ่งต้องการเอานายกนอกระบบเข้ามากันแน่
มันควรจะหาทางออกไง
ก็อันนั้นก็ตีความได้แต่หมายความว่าตันหมายความว่ามันไม่สามารถจะดำเนินต่อไปได้และอันนี้คำถามว่าถ้ามันตันเกิดขึ้นในการสร้างมาซึ่งภาษาละตินก็เรียก mala fide mala ว่าไม่ดีถ้า bona ว่าดี fide คือโดยพื้นฐานของที่มันไม่ถูกต้องไม่สุจริตนะคือ
ครับ ครับ ฮะ
ครับ
เจตนาให้มันเกิดตันพูดตรง
มันตันแบบมาราฟิเด้
ครับ
ๆมันเจตนาให้ตันแล้วมันก็ตัน แต่สมมติว่าอันนี้ผมทำอะไรไม่ได้นะบอกเขามันตันแล้วมันก็ต้องหาทาง
ผมถามอาจารย์อีกข้อหนึ่งอาจารย์ประเมินว่าคนซึ่งต้องการใช้มาตรา7แล้วตีความว่ามาตรา7เท่ากับเอานายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยทำไมเขาถึงประเมินว่าเขาทำแล้วจะสำเร็จ
ครับ คืออย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยมีพูดง่ายๆนะฮะมันไม่ใช่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันเป็นขั้นตอนผมจะพูดให้ฟังผมเป็นนักวิชาการนะฮะไม่อยู่ฝ่ายไหนทั้งสิ้นนะ
ครับ
ไอ้คมชัดลึกพยายามดึงผมไป
ครับ
อยู่ฝ่ายโน้นฝ่ายโน้นทำให้เกิดเข้าป่าเข้ารกแล้วผมไม่รู้เรื่องนะฮะ
ครับครับ
แล้วมันก็ทำบอกว่ามาตรา7ต่างคนต่างอ้างได้บางคนไปโยงถึงโอ้โหไอ้ชัยกระสงเกษมเลย
ครับครับ
ผมไม่เคยรู้เรื่องเลยแล้วไม่รู้จักคนคนนี้ไม่เกี่ยวเลยนะโอเค
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ฮะ อันที่หนึ่ง วิธีที่จะ รัฐประหารนะยึดอำนาจนะ
อืม
รัฐาธิปัตย์นี่ก็คือการยึดอำนาจเป็นรัฐาธิปัตย์
ครับ
อันที่หนึ่ง
ครับ
รัฐาธิปัตย์อันที่สองคือการมีประเพณีเช่นมีการสืบทอดสืบสันติวงศ์เป็นรัฐาธิปัตย์ อันที่สามคือการเลือกตั้งนี่อันนี้แบบประชาธิปไตยเป็นรัฐาธิปัตย์อันที่สี่ charismatic leader ผู้นำบุญญาธิการเมื่ออันอื่นมันใช้ไม่ได้แล้วเพราะนั้นนี่คือรัฐาธิปัตย์สี่ทางด้วยกัน
ครับ
คราวนี้เพื่อจะให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีปัญหาก็ใช้ประการที่หนึ่ง สามเรื่องใหญ่ๆเลยกันหนึ่ง legality ความถูกต้องทางกฎหมายสองความชอบธรรมทางการเมือง legitimacy อันที่สาม moral authority ธรรมแห่งอำนาจทั้งสามอันนี้พูดตรงๆนะอันที่หนึ่ง legality มีปัญหาเหมือนกันนะรัฐบาลที่ผ่านมา ไปใช้ร่างนี้แล้วมาเปลี่ยนลงเปลี่ยนร่างเนี่ยมีปัญหา
ครับ ครับ
แล้วก็ legitimacy เรื่องนโยบายเกี่ยวบางอย่างมันก็ไม่มีความชอบธรรมทั้งสองอย่างมันทำให้ดูเหมือนว่าจะไม่มีธรรมแห่งอำนาจ
อืม
เพราะนี่อันที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นและทำให้เกิดขึ้นยังไงด้วยอีก3ตัวแปรตัวแปรที่หนึ่งใช้มวลชน
อืม
ประท้วง อันที่สองมีการสนับสนุนจากคนอยู่เบื้องหลังผมไม่รู้ใครนักธุรกิจมั่ง
อืม
กลุ่มซึ่งเคยมีอำนาจ ในทางการเมืองมั่งอันที่สามเนี่ยก็คือใช้องค์กรที่ จะวินิจฉัยไปตามนั้นสามอย่างด้วยกัน
อืม อืม
เสร็จแล้วทั้งสองอย่างที่มันหกนะ legality legitimacy moral authority กับที่สามกลุ่มนะที่สามกระบวนการด้วยสามกระบวนการวิธีการ processes อันที่หนึ่ง conspiracy ข้างบนทั้งหมดเนี่ยคือรวม
อืมอืม
เป็นวางแผนอันที่สอง orchestration ลูกระนาดเหมือนออเคสตราท่านเป่าปีนี่ก็เป่าตีกลองตีกลองและสุดท้ายก็คือ
ครับ
นำไปสู่ political machination
อืม
การวางแผนทางการเมืองที่แยบยลแต่ในลักษณะไม่ค่อยดีนะเพื่อจะทำให้เกิดให้ได้
อืม
และอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แต่ว่ามันแค่ยังไม่ถึงจุดที่เป็นจุด peak ของไอ้ political machination ทั้งหมด ใช่ไหมคือมันถึงคาราคาซังอยู่แบบนี้
คืออัน ครับอันนี้นะจะพูดจริงๆนะครับ รัฐประหารแบบเดิมเนี่ยคือรถถังซึ่งทำไม่อยากจะทำไม่ได้ต่างประเทศไม่เอาด้วย จึงมีรัฐประหารแบบที่สองเขาเรียก รัฐ เขาเรียกรัฐประหารเงียบ
ครับ
จี้นายพงษ์อภัยวงศ์ให้ลาออก
ครับ
หรือภายในระบบปลดผบ.ทบ.ตอนนั้นพลิกหมดเลย
อืมอืมอืม
บทกลางอากาศคงจำได้
อืม กลับ
อันที่สามนี่เป็นรัฐประหารแบบที่อธิวาทั้งหมดเนี่ยนำไปสู่ judicial coup d'etat
อืม
เรียก neo coup
ครับ
อืม
นวรัฐประหาร
โอ้
อันนี้ต้องเป็นวิชาการจริงๆนะ
ครับ ครับ
นี่คือหลักวิชาการแบบ
อาจารย์ฮะ
นี่อันนี้คือเกิดนวรัฐประหารคือใช้กระบวนการแล้วก็พูดยากเพราะเป็นกฎหมายในตามนี้แต่กฎหมายตีความเป็นที่ยอมรับหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง
สมัยใหม่ แต่ว่าคือมันเถียง